มันนะ
จดจำไว้ ตลอด
มันชอบด่าคนด้วย
ทิ้งกั
เซเว่นนะพี่เนาะ
ฮะ
เซเว่น
ใช่ มั้งยังดื่มมั้งยัง
ไม่ตังค์เหรอครับ
อ๋อ
พ่อแม่ไม่ให้ตังค์
แม่ไม่ให้ตังค์อีก ดื่มมาละกี่ขวดเนี่ย ถึงขวดไหมนิดหน่อย
ไม่เคยกินครับ
ไม่ค่อยกินเหรอ ส่วนใหญ่ซื้อน้ำกินมากกว่า
ใช่ครับ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไอ้ผู้หญิงคนบ้ามานี่บอกผมด้วยนะ
เห็น
เออช่วยกันเดี๋ยวเราช่วยกันจับมัน นะเราร่วมมือกันเราเป็นพันธมิตรกัน ใครอ่ะ คนไหนอ่ะ
คน
เหรอ ใส่เสื้อสีชมพูด้วยเหรอไม่ ผู้หญิงอ่ะหัวโล้นๆอ่ะ
ตัดผม
ผมสั้นๆอ่ะ
ใช่ครับบวชแม่ชีครับ
อ๋อเป็นแม่ชีเหรอ
ครับ
อ๋อ แสดงว่าแกเดินมาธุดงค์ไง
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่หลวงปู่ทวดนะ
ใช่ หลวงปู่ทวดด้วยเหรออ๋อ วิ่งอย่างนี้อย่าไปจับเขานะนี่มาแล้วมาแล้วคนนี้ไงนู่นคนนู้นไงนี่เห็นป่ะ นี่คนนั้นนะคนนั้น รู้จักป่ะ
รู้จักครับ
ทักดิทักทายดิ เขาดุป่ะคนนี้ดุไหม ดุดุอ่ะ
จากวันนี้ จะมีเรา และ
เหรอ
เนี่ยเขาเลี้ยงลูกครับ
เลี้ยงลูกด้วย
เอ้ยแม่
ตลอดไป
อ๋อนี่แล้วคนเนี้ย
นี่ อ๋อคนนี้พี่น้ำนะครับ
อืม
แม่
อ๋อนี่เหรอหัวร้อนอ๋อสวัสดีจ้ามาจากไหนกันจ้าสวัสดีจ้า
เพื่อนตายตลอดไป
สวัสดีครับ เออโหวันนี้มากันเยอะเลยนะ
จากวันนี้ จะมีเรา
เหรอ
และ
คนนู้นใช่ไหมที่ว่าใส่เสื้อเหลืองรอบนู้นอ่ะ เมื่อวานนู่น โอ้โหตาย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  นู่นเดินไปนู่นอีกคนนู่นตรงนู้น ยายอย่าไปเดินตามเขานะ อย่าไปเดินตามเขาหาพวกเดียวกัน แอบแอบหน่อย ดูแลพระประแดงให้ดีนะ เราต้องช่วยกันรู้เปล่า นี่เราเป็นพันธมิตรกันเราช่วยกันจับ คน จิตเวชรู้เปล่า
ใช่ครับ
นะ
แล้วตำรวจล็อกกุญแจมือส่งมา
ใช่ใช่ใช่ดีแล้วอย่าไปขอตังค์เขานะ
เมืองนอก
เดี๋ยวเจอเลยบอกผมเลยนะถ้าเห็นปุ๊บนะ โอ้โห ดีจริงเลย เอายาย เอาเจอหน้าขอตังค์เลยเลย รู้จักไหม รู้จักป่ะ อ๋อ ไปไปไปแยกย้าย วันนี้เราก็ได้พันธมิตรเพิ่มนะฮะ <laughs> นักข่าวจะบ้าไปด้วยละ โอเค โอ้ยอ๋อเดี๋ยวเขากินข้าวอยู่ไปแอบดูดบุหรี่ตรงโน้นดีกว่าเออ โอเค สบายใจขึ้นใช่ไหม
สบายใจขึ้นค่ะ ไม่มีพวกเร่ร่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมเลยตั้งแต่ใครมาช่วยนะ
มันก็สบายตาพระประแดงนิวพระประแดงนิว <laughs> พระประแดงนิวมาช่วยค่ะ ดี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 
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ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 ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป พระประแดงจะได้สวยงาม
โอเค
อ่า
เยี่ยมเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีการจัดงานจัดอะไรขายของโอ้ยดีมากเลย
เออ เราจะได้สบายใจด้วยปลอดภัย
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ไม่สกปรกเลยเนาะ
ค่ะไม่สกปรกนะคะดีมากค่ะค่ะบางทีมันก็พูดแคะเลมผู้โดยสารอะไรเงี้ยค่ะไม่ดีไม่ดีค่ะมี
ขอบคุณครับ เออ
ค่ะเด็กสาวๆเขาก็กลัวที่เขาวัยรุ่นเงี้ย
ใช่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 
เออบางทีตามตูดเขาตามอะไรเขา
เออ
<laughs> เด็กผู้หญิงอะเขาก็กลัวค่ะ
เขาระแวงกันนะกลัว
จ้าจ้าดีค่ะทำอย่างเงี้ยดีดีดี
ลูกเด็กเล็กแดง โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ